ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
มาเด้อจ้ะ
เข้าปากเข้าใจ
อันนี้ก็คือ ยายผัดหมี่ค่ะ ให้คุณตาผัดใส่ผักกะหล่ำปีเนาะค่ะเนาะ ใส่ไข่ การเป็นอยู่ในต่างแดนเด้อจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย มีอะไรเราก็กินแบบนั้นค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าข้างนอกเขาเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ อันนี้ก็ผัดหมี่ รสชาติแบบของคุณตาเนาะค่ะ ผัดไทยนั่นแหละค่ะ มากินกับคุณตาเด้อจ้ะ เดี๋ยวตามยายสนไปค่ะ ให้คุณตากินอยู่ในบ้าน เดี๋ยวยายสนจะออกไป ข้างนอก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตามไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากยายสนฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า วันนี้ก็ยายสนก็นี่แหละค่ะ ออกมาข้างนอกแล้วทำอาหารให้คุณตากินเสร็จแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ว่าหิมะตกเยอะเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า เพราะว่าทุกวันถามว่าตกไหมตก แต่ก็พอตกแล้วก็ละลาย พอตกแล้วก็ละลายนั่นแหละค่ะ พี่ๆน้องๆสำหรับพี่ๆน้องๆบางท่านบางคนอาจจะเข้าชมเนาะค่ะเนาะ เข้าชมในช่วงยายสนเก็บเห็ดก็จะเห็นว่ายายยังเก็บเห็ดได้อยู่เหรอ เพราะว่าปีนี้หิมะบ้านยายสนตกมาแล้วก็ละลายตกมาแล้วก็ละลายค่ะ พี่ๆน้องๆแต่วันนี้มีหิมะตกลงมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ในปีนี้เนาะค่ะ ฤดูกาลการเก็บเห็ดก็คงจะผ่านค่ะ พี่ๆน้องๆคนไหนยังไม่ได้เข้าชมคลิปเก็บเห็ดก็ฝากเข้าชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยค่ะ วันนี้ยายสนออกมาค่ะ กินข้าวกินน้ำเสร็จก็มานี่แหละค่ะ เพราะว่าหิมะมันตกแล้ว แล้วทีนี้เห็นไหมคะมันจะดูดมันจะติดกับพวกบันไดพวก ลานบ้านของเรา อันนี้เป็นหิน ตรงนี้จะเป็นหิน ตรงนี้จะเป็นไม้ค่ะ พี่ๆน้องๆเราต้องกวาดออกค่ะ ถ้าไม่กวาดออกเดี๋ยว เวลาเห็นไหมคะมันเป็นฝนปนหิมะมา มันจะเกาะตัวเป็นน้ำแข็งค่ะ ถ้าเราพอเป็นน้ำแข็ง อุ้ยเสียงรถไฟมาค่ะ พี่น้องจ๋า ชมรถไฟนิดนึง บ้านนอกนอกเมืองพี่น้อง <laughs> มีของแถมค่ะ มีของแถม มาหายายสนไม่ต้องกลัวเด้อพี่น้องเด้อ หลุดมั่งอะไรมั่ง เดี๋ยวยายสนแม่พากย์เสียงในฟิล์มนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาเป็นธรรมชาติเนาะ เพราะว่ายายสนก็เป็นคนอีสานค่ะ เป็นคนอีสาน ยายสนเป็นคนโคราชเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ แต่ต้นกำเนิดของยายสน ยายสนเกิดจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่ๆน้องๆ แต่ว่าจังหวัดขอนแก่นคุณแม่เป็นคนโคราช แต่ทีนี้มันอยู่จวบอยู่ช่วงบัวใหญ่นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ยายสนก็เลยพูดผสมผสาน ส่วนใหญ่ยายสนจะพูดเป็นออกไปโคราชเด้อค่ะเด้อ ถึงจะเกิดเขตขอนแก่น แต่มันอยู่ติดกับบัวใหญ่ก็เลยพูดแบบโคราชตกบ่อนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าคุณแม่เป็นคนโคราช คุณพ่อเป็นคนอุดร ลูกผสมค่ะ พี่ๆน้องๆ มาเข้าเล่นคุยกันตรงนี้แหละเนาะ กับไม้เท้านี่แหละเนาะ เป็นแม่มดจักวันเด้อพี่น้องเด้อ ถือไม้นี่ <laughs> ถือไม้กวาดพี่น้อง ขอเป็นแม่มดยืนอยู่ตรงนี้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า มาหายายสนไม่ต้องเหงา ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องอะไรค่ะ พี่ๆน้องๆ เราจะคุยกันไปอย่างกันนี้เรื่อยๆค่ะ พี่ๆน้องๆ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆ ถ้าหากพี่น้องอยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์มาค่ะ แต่จะพูดเรื่องผัวไม่พูดอีกแล้วพี่น้อง มันเผือนน้ำลาย ถ่มน้ำลายรดฟ้าเด้ ถ้าพูดเรื่องผัวตัวเองนะ ก็ไม่พ้นเขาคือเก่า เอาจริงๆดอกนะ พี่น้อง บุญคุณของเขา เขาเอามานี่ก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ อันที่พูดคือว่ามันเก็บกดจริงๆ คือว่าตอนพูดคือว่าเรามาเปรียบเทียบ พอเราพูด พอเราเปรียบเทียบ พอสรุปตอนจบก็บอกว่ารักกันคือเก่า อันนั้นแหละค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนั้นจะไม่พูด เราจะมาพูดตั้งแต่ว่าการเป็นอยู่เด้อค่ะ พี่ๆน้องๆ คลิปนี้ยายสนก็พูดนั่งคุยกัน แล้วก็มีอะไรก็มาคุยกันเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า อยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์มา แล้วทีนี้การเป็นอยู่เด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ว่าการเป็นอยู่เราอยู่กันยังไง เดี๋ยวค่อยมากวาดเนาะ คุยกันก่อนเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่าคุยกันในบ้านมืดจ้ะ พ่อใหญ่ก็เปิดโทรทัศน์แรงจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เขาแข่งขันบอลค่ะ ฟุตบอล เดี๋ยวพ่อใหญ่เฮ พี่น้อง เดี๋ยวเสียงมันเข้าก็เลยอาศัยมายืนพูดอยู่ตรงนี้เด้อค่ะเด้อ ก็ขอโทษขออภัยด้วยที่ใช้มารยาทในการยืนพูดยืนคุยเด้อค่ะ มันนั่งไม่ได้ค่ะ ถ้านั่งก็โอ้โหพี่น้องเอ๋ย เย็นจ้อย เอาจริงๆนอกนะ มันเย็น มันนั่งไม่ได้ ยืนอย่างกันนี่ก็หนาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินพูดกับกล้องจะส่ายอีก เอาคุยกันอย่างกันนี่แล้วเนาะ ขอเป็นแม่มดจักวัน ถือไม้กวาดนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาส่งข่าวให้รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า สำหรับชีวิตในต่างแดนเราอยู่กันแบบไหน จะบอกอะไรให้พี่น้อง ยายเพิ่งตื่น <laughs> ยายตื่นตั้งแต่ตี 5 ตอนเช้าตี 5 บ้านเรามันก็มืด อยู่นี่มันก็มืด แต่ที่นี่ 9 โมงเช้ายังไม่สว่างนะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เที่ยงแล้ว ฟ้ายังเป็นละอองฝนปนหิมะอยู่ก็มืด อันนี้ตอนเที่ยงแล้วเด้อค่ะ พอบ่ายโมงบ่าย 2 มืดเหมือนตอนกลางคืนบ้านเราแล้วพี่น้อง มืดเหมือนตอนกลางคืนบ้านเราแล้ว แล้วทีนี้นั่นแหละมันเก็บกด มันอยู่ไม่ถูก แม่ออกกำลังกายแล้วก็ออก ทำนู่นแล้วก็ทำ พี่น้องเอ้ย จะเล่าสู่ฟังเด้อ ชีวิตในต่างแดน ไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อนี่ อุ้ย ยืนเห็นไหมพี่น้อง ลง ไอ้น้ำแข็งมันดูดเท้ายายสน ยกเท้าขึ้นไม่ได้ มันดูดตุ๊บตับตุ๊บตับ นั่นแหละหนึ่งคนมาใหม่ๆเด้ออาจจะเก็บกดนิดนึงเก็บกดนิดนึงอะไรถ้าว่าสามีไปทำงาน อยู่บ้านหลังเดียวบางคนนะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ บางคนเด้ออยู่ในป่าเหมือนในป่าเห็ดที่ว่ายายสนไปเก็บนะยายสนไปเก็บเห็ดยายสนถึงบอกว่าทำไมมีบ้านคนไปตลอด เหมือนบ้านเราค่ะ อยู่ในสวนมันอยู่ในไร่มันอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนา เหมือนกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ก็เหมือนกันอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันเขาก็อยู่ตามสวนใครสวนมันอะไรอย่างกันนี่นั่นแหละค่ะยายสนถึงบอกว่าไปเก็บเห็ดมันจะมีบ้านคนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ถึงไม่กลัวเนาะค่ะถึงกล้าไปคนเดียว แล้วทีนี้คนไหนได้สามีที่อยู่ป่าเด้อค่ะ ที่อยู่ป่าอยู่ทุ่งนายังดีกว่าอยู่ป่าเด้อพี่น้อง อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนามันก็จะมองเห็นทุ่งนา มันก็กว้าง มันก็สว่างหูสว่างตา แล้วทีนี้เวลาหน้าหิมะมันก็จะขาวโพลนสวย เวลาหน้าเกี่ยวข้าวหน้าเขาปลูกข้าวข้าวเขียวขจีมันก็สวย เวลาข้าวเหลืองก็เหลืองสีทองสวยงามค่ะพี่ๆน้องๆแต่คนไหนอยู่ป่ามองไปตอนไหนก็มีแต่ป่าพี่น้องอีทีนี่ตอนนี้มีแต่ต้นไม้ก็หิมะก็ป่าพี่น้องจ้ามองดูแต่กระต่ายเท่านั้นแหละแอบดูกระต่ายเอาจริงๆหรอกนะ อันนี้พูดเรื่องจริง ถ้าคนมาใหม่ๆเด้อค่ะ ต้องทำใจนิดนึงสามีไปทำงานอะไรอย่างกันนี้นะคะเราจะอยู่เราจะเหงาเหมือนมีเพื่อนคนนึงอยู่ในป่าเด้อค่ะ อยู่ในป่า <laughs> เอาจริงๆหรอกนะ อันนี้ พูดก็อะไรพูดก็นก พูดก็หนู ยายก็เหมือนกัน ยายออกมาอยู่ใหม่ ๆ มองผ่านหน้าต่างเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋ายายสนจะมองผ่านหน้าต่าง พอยายสนมองผ่านหน้าต่าง พี่สาวโทรมา อยู่ยังไงบอกพี่จะมองนกอยู่ต้นไม้จะคุยกับนกได้แล้ว แล้วก็มองรถไฟวิ่ง ทุกชั่วโมง แอบดูรถไฟ นั่นแหละค่ะ ถามว่าเก็บกดไหมแต่ยายสนมายายสนอยู่แค่2 เดือนแล้วค่ะเนาะอยู่แค่2 เดือนยายสนก็ได้โรงเรียนก็ได้ไปโรงเรียน แต่ยายสนได้สามี <laughs> สามีเฒ่าพี่น้องได้ผัวเฒ่าได้สามีเกษียณแล้วแล้วทีนี้คุณตาก็เลยอยู่บ้านค่ะ พี่ๆน้องๆก็เลยไม่เหงา แต่ไม่แนะนำเด้อไม่แนะนำใครเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้ฟังเอาไว้ ฟังยายสนเอาไว้ ถ้าว่ามันจำเป็นจริง ๆ ค่อยเอา อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าอันนี้ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ค่อยเอา อันนี้ไม่ได้ชี้แนวทางไม่ได้แนะแนวทาง อันนี้คือว่าประสบการณ์ของเราเด้อค่ะเด้อประสบการณ์ของเราอย่างไง ประสบการณ์ของเราก็คือว่าสมัยก่อนยังไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้เนาะค่ะ ยังไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้ เราก็โอ้ยได้สามีฝรั่งได้สามีต่างชาติ ได้ยินแต่เขาบอกได้คนที่เกษียณงานแล้วเขามีเงินเกษียณเขามีนู่นมีนี่อันนู้นอันนี้สบายเอาเถ่าๆเด้อบางคนบอกว่า ได้สามีฝรั่ง ปลดเกษียณแล้วจะดี สมัยก่อนอยู่เมืองอยู่บ้านพี่น้องได้ยินเขาคุยกัน ได้ยินเขาคุยกัน สมัยก่อนตอนนั้นสามีพ่อเด็กก็ยังไม่เสียเนาะก็ได้ยินแต่เขาคุยกันคนเก่าๆที่เขาเคยมาเขาก็คุยกันว่าได้คนแก่น่ะดีปลดเกษียณอย่างนู้นอย่างนี้ แต่มาอยู่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เด้อพี่น้องอย่าไปหาคิดอย่างกันนั่นอ้าวคนไหนจีมาคิดจักหน่อยเด้อถ้าว่ามันไม่มีจริงๆค่อยมา มันหายากค่อยมา พี่น้องค่อยเสี่ยงมาทำไมถึงบอกว่าอย่างกันนั้น ถ้าคนปลดเกษียณงานเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ถ้าคนปลดเกษียณงาน เขาจะได้กินเฉพาะเงินเกษียณค่ะ บางทีก็ครึ่งเงินเดือนค่ะสำหรับคนที่ว่ายังไม่ปลดเกษียณในวัยทำงานอยู่ เขาได้ค่าจ้าง เขาได้ค่าแรง เขาได้เงินเดือน เขาจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับคนที่ปลดเกษียณเด้อค่ะ บางทีก็ได้ไม่ถึงครึ่งของเงินเดือนค่ะ ก็เหมือนบ้านเราข้าราชการของบ้านเราเนาะอยู่ที่นี่เนาะค่ะ บางคนไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมเขาถึงมีเงินเกษียณกิน เพราะว่ากฎหมายของเขาไม่เหมือนบ้านเราเนาะค่ะบ้านเราไปทำงานอะไรก็ได้ คุณหยิบคุณจับอะไรก็ได้ ขอให้คุณขยันไปขายข้าวขายของอะไรก็ได้ ขอให้คุณขยัน แต่อยู่ที่นี่คุณจะจับงานแต่ละชิ้น แม้แต่ทำอะไรก็ช่าง คุณจะต้องเสียภาษีอันนั้นแหละค่ะเขาได้เงินปลดเกษียณเสียภาษีที่เขาเสียภาษีก็คืนมาให้นั่นแหละค่ะ อันอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะไม่ว่าอาชีพไหนก็ช่างขอให้ได้ทำงาน ขอให้หยิบให้จับได้เสียภาษีทุกคน พอปลดเกษียณเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าพอปลดเกษียณเขาก็ได้ตังค์ในจุดนั้น บ้านเราจะได้เฉพาะข้าราชการเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะหรือว่าองค์กรอื่นต่างๆยายสนก็ไม่ก้าวล่วงเด้อพี่ๆน้องๆเพราะว่ายายสนจบแค่ป.4 เดี๋ยวยายสนจะพูดผิด พูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยก็จะได้แต่ละองค์กรเนาะค่ะเนาะพี่ๆน้องๆจ๋านั่นแหละยายสนก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าอยู่ที่นี่จะมาบอกเตือนๆพี่ๆน้องๆบอกว่าอู้ได้ผัวเฒ่าดีจะได้นั่นไม่เด้อค่ะเด้อบางคนบอกว่าเอาเฒ่าๆดีจะได้ไปเร็วๆจะได้สมบัติ อย่าไปคิดสิ่งนั้นค่ะอย่าไปคิดสิ่งนั้น อย่าไปหวังจุดนั้นเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่า อย่าไปหวังในจุดนั้นไม่เด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเขาจะให้เราไหมบางคนนี่ยายสนยกตัวอย่างเลยนะคะเด้อยกตัวอย่างเขาอยู่กับเราเขาอยู่กับเราก็จริง ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนไปหลังใช่ไหมล่ะไม่รู้ว่ายกไม่ยกตัวอย่างใครแล้วเอาแค่ยายสนก็พอค่ะพี่ๆน้องๆถ้ายกตัวอย่างคนอื่นมันจะผิดเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวงานเข้า อย่างยกตัวอย่างยายสนกับคุณตาเขาจะทำกระดาษอะไรไว้ เราไม่รับรู้กับเขาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ บางคนบางท่านเด้อค่ะ ที่เห็นเด้อค่ะ ที่เห็นเนาะบางคนบางท่าน พอเขาแก่ตัวมา สมมุติว่าคุณตาแก่ตัวมา คุณตานี่ ยายสนเอาไม่ไหว เพราะว่าเขาตัวใหญ่ยายสนดูแลไม่ไหวทำไม่ได้อะไรยังไงเขาก็ต้องเข้าไปอยู่ในบ้าน บ้านคนแก่บ้านคนชราแล้วก็มีพยาบาลดูแลอันนั้น ทีนี้เงินในก้อนนั้นที่เขาได้ค่ะเขาจะเอาเข้าไปในบ้านหลวงด้วยบ้านคนแก่ที่เขาเลี้ยงดูเลยหมดค่ะพี่ๆน้องๆอันนี้แหละค่ะเราถึงบอกว่าอย่าไปหวังของเขายายสนอยู่ก็อยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไม่ได้หวังจุดนั้นสักนักหนาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคือว่าอยู่ในความห่วงกันเพราะว่ายายสนเคยกลับไปบ้าน ยายสนว่าจะไม่กลับมาเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าคุณตาเมื่อก่อนอ่ะคุณตาเป็นคนยากบอกตรงๆแต่ทีนี้ยายสนว่าจะไม่กลับมาในความที่เราอยู่ด้วยกันนานความที่เราอยู่ด้วยกันนานค่ะพี่ๆน้องๆค่ะมันห่วงใยกันนะคะมันห่วงแล้วแกจะอยู่ยังไงได้หรือไม่ได้เราไม่ไป worry ตรงนั้นค่ะไม่ไป worry ตรงนั้นเราก็เลยกลับมาว่าก็อยู่กันไปเหมือนลิ้นกับฟันก็อยู่กันไปอยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่ายายสนกับคุณตาอยู่กันมาจะ20 ปีแล้วเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็ หนักมั่งเบามั่งเราก็อภัยให้กันนั่นแหละค่ะถึงบอกว่าพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่จะมาใหม่เด้อค่ะก็ให้คิดให้ดีให้ดูให้ดีคิดให้ดีก่อนแต่ว่าถ้ามันหายากก็มาพี่น้องเรียนหนังสือเอามาทำเอาเพราะว่าอยู่ที่นี่เด้อพี่น้องจ๋ายายจะเล่าให้ฟังอยู่ที่นี่ใช้เงินคนละกระเป๋าค่ะส่วนใหญ่คนไหนที่ว่าป้ามาถึงเหรอพี่น้องขอสระบุรีเลี้ยวขวาเด้อ คนไหนมาถึงแล้วเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าสามียื่นกระเป๋าสตางค์ให้รับผิดชอบอะไรทุกอย่างนั่นอู้ยายสนยกมือให้เลยค่ะสองโป้งเลยค่ะพี่น้องจ๋า ยกมือให้เลยอันนั้นคือว่าเขาแฟร์สุดๆเขานั่นสุดๆแต่สำหรับเดี๋ยวยายเหยียบอันนี้เหยียบน้ำแข็งแน่นแล้วเดี๋ยวจะกวาดไม่ออกเลยเนี่ยมันเป็นก้อนน้ำแข็งเลยค่ะเดี๋ยวคุณตาก็มาดุอีกนี่แหละไหนถ้าเขาดุเนาะไม่กวาดก่อนค่อยยื่นเนาะพี่น้องเนาะ ควรที่จะกวาดออกก่อนค่อยยื่นมันจะได้ไม่แน่นแล้วเขาว่ามันแน่นมันกวาดมันเป็นน้ำแข็งไม่ออกเอาคุยใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอาตรงนี้แหละนั่งในบ้านไม่ได้ค่ะเสียง <laughs> ไอ้ทีวีมันเข้าเนาะ นั่นแหละค่ะยายสนกับคุณตาก็จะอยู่กันแบบนี้เราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆคนไหนจะมาหรือเพื่อนใหม่ๆจะมาเด้อพี่ๆน้องๆค่ะก็ ถ้าว่าต้องคิดให้ดีนะเขาถึงบอกว่า ต้องเกินร้อยถึงค่อยมาค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่ามาที่นี่นะคะเดี๋ยวยายสนจะเล่าสู่ฟังในคลิปหน้าเพราะว่าผู้ชายบ้านนี้มันยากแบบไหนมันยากแบบไหนประเพณีของเขามันแบบไหนค่ะมันมีหลายประการเด้อค่ะเด้อคนละภาษาคนละประเพณีแล้วประเพณีเขาปลูกฝังมาอย่างไรคนบ้านเขาปลูกฝังมาอย่างไรเดี๋ยวยายสนมาเล่าสู่ฟังไปเรื่อยๆเด้อค่ะเพราะว่า สำหรับยายสนมาแรกๆนะป้าถ้าไม่ใช่ยายสนถ้าว่าเป็นคนอื่นนะอยู่ไม่ได้หรอกอ้าวจริงๆอยู่ไม่ได้จริงๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอันนี้ไม่ใช่คุยตัวเองไม่ใช่คุยตัวเองอันนี้มันยากจริงๆกว่าจะได้มาจุดนี้ค่ะพี่น้องจ๋าแม่ อย่างว่านั่นแหละค่ะไมเกรนขึ้น ไมเกรนขึ้นจนเป็นโรคประสาทนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะก็อยู่ไปเรื่อยๆก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันสองตายายก็ช่วยเหลือกันเนาะค่ะเนาะมีอะไรเราก็กินกันก็เหมือนเมื่อกี้นี่แหละค่ะผัดหมี่ให้แกแล้วก็ออกมาถามว่ากินอะไรตากินแบบโน้นกินแบบนี้ไหมเพราะว่าคนที่นี่เขาจะยากนิดนึงต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะกินอะไรถ้าเราทำแล้วเขาไม่กินอ่ะโอ้โหแต่ไม่รู้เด้อคนอื่นแต่ของยายสนเป็นแบบนี้แต่สบายค่ะพี่น้องไม่ต้องทำถามก่อนถ้าไม่กินก็คือไม่กินเอาจบอันนี้ยายสบายเด้อยายสบายในจุดนี้คือว่าไม่ต้องตื่นเช้ามามาตั้งโต๊ะอาหารให้สามีถึงเวลามาตั้งโต๊ะอาหารให้สามีถึงเวลากาแฟจะตั้งมาตั้งโต๊ะกาแฟให้สามีอุ้ยสบายสุดๆอันนี้ยายสนนี่ยายสนโชคดีในจุดนี้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอ้าวบางคนบางท่านเคยได้ยินนะก็เพื่อนๆฝูงๆนี่แหละค่ะ ถึงเวลากาแฟเขาก็ต้องตั้งโต๊ะกาแฟอาหารเช้าก็ตั้งโต๊ะอาหารเช้าอาหารแต่ละมื้อเขาจะต้องมาตั้งโต๊ะให้สามีต้องปฏิบัติพัดดีโอ้ยยายสนสบายสบายเมื่อเช้านี่เขารู้เอาพี่น้องเขาบอกเดี๋ยวก็เป็นอัมพฤกษ์ดอกเขาบอกว่างี้ก็ที่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ยต้องลุกคุณตา 11:30ยาย 11:30ยายสนถึงได้กินข้าวเช้าค่ะเพราะว่ายายสนตื่นมาตั้งแต่ตี 5แล้วก็นอนต่อแล้วก็ออกกำลังกายทำกายภาพของตัวเองอยู่มันมืดจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละมันมืดตื้อๆแบบนี้จะอยู่ยังไงจะออกมายังไงมันมืดแล้วมันก็เซ็งก็เลยนอนดูทีวีมั่งอะไรมั่งนอนดูโทรศัพท์มั่งวันก็เวลามันก็กินไปแต่พอแล้วก็มืดอีกแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็มืดอีกแล้วแล้วทีนี้อู้เก็บกดพี่น้องจ้าเก็บกด เอาเมียฝรั่งเก็บกดเด้อเก็บกดไงมันมีแต่มืดกับมืดเมื่อวานนี้นะคะหิมะยังไม่ตกอุณหภูมิ-1เองควรที่จะเข้าไปเก็บเห็ดได้ไปไม่ได้พี่น้องเห็ดก็หมดกินแล้วค่ะเพราะว่ายายสนเก็บมายายสนใส่เข่งไว้เนาะค่ะเนาะเอาหายใจทั้งเหงือกมายายสนนี่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้ะเพราะว่ายายสนเนี่ย ใส่เข่งเอาไว้ค่ะเพราะว่ายายสนจะใส่เข่งเอาไว้ตรงนี้แหละค่ะหมดไปแล้วพอดีน้องเข้ามาจากต่างจังหวัดก็ให้น้องเข้าไปแล้วยายสนเก็บมายายสนก็มาวางเรียงรายเอาไว้นี่แหละค่ะใส่เข่งเอาไว้ถึงเวลาก็เอาไปทำกินค่ะแต่ทีนี้เมื่อวานว่าจะไปเก็บเพิ่มมืดพี่น้องเข้าป่าก็ไม่เห็นดอกเห็ดดอกมันมืดก็เลยไม่ได้ก็เลยกินในตู้ฟิตเราไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็มีปลาแล้วค่ะมีเห็ดมีปลา มีผักมีอะไรมีผลไม้เราก็กินกันอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะชีวิตในต่างแดนนั่นแหละค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังแต่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่ๆน้องๆอยากให้ยายสนเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็พิมพ์มาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะขอโทษขออภัยที่มายืนคุยกันตรงนี้นั่งคุยก็ไม่ได้ข้างนอกค่ะมันหนาวเดี๋ยวไม่สบายเนาะค่ะเนาะถ้าคุยในบ้านก็ยังว่านั่นแหละเสียงดังก็โอเคนะคะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวค่ะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันลึกกว่านี้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ คลิปหน้ามาดูดันหิมะเด้อพี่น้องเราจะดันหิมะแล้วเดี๋ยวปิดคลิปอันนี้เดี๋ยวก็ ยายสนจะถ่ายทำต่อในการดันหิมะตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็คุยกันไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ พี่ๆน้องๆ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าข้างบนเด้อค่ะ ไปนะ เพื่อนบ้านออกมาพอดีจ้ะ